อะไรเอ่ยสีดำๆเหลืองๆอยู่ในถ้วย มันคือเมนูเฉาก๊วยขนุนในน้ำเชื่อมครับผม เริ่มจากการหาซื้อเฉาก๊วยที่หั่นทำเรียบร้อยแล้ว สูตรวันนี้ที่พี่สีทำเราทำทั้งหมด หนึ่งร้อย ถ้วย หนึ่งร้อย เสิร์ฟนะครับ ใช้เฉาก๊วยประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลกรัม อย่างที่บอกว่าหาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปนำมาล้างน้ำทิ้งประมาณ สามถึงสี่ รอบนะครับ ระหว่างที่เราล้างน้ำนั้นให้ตั้งกระทะใส่น้ำเปล่ารอเดือด หลังจากเดือดแล้วนำเฉาก๊วยที่เราล้างแล้ว ลงไปลวกสักพักนะครับจากนั้นนำขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำทิ้งไว้ ก่อนนำไปบรรจุลงถ้วยนะครับ มีใครรู้ไหมครับว่าล้างและต้มทำไม ลองรู้คอมเมนต์มาหน่อยครับ เดี๋ยวจะมาเฉลย มาสู่ขั้นตอนต่อไปคือลูกชิดนะครับ ใช้ทั้งหมด สอง กิโลกรัมเพื่อให้ง่ายต่อการบรรจุนำลูกชิด สอง กิโล มาใส่น้ำเชื่อมที่เคี่ยวกับใบเตยจนหอม เพื่อให้ลูกชิดไม่กอดกันเป็นก้อนนะครับ เราจะได้ตักลงถ้วยได้ง่ายขึ้น ถ้วยที่ใช้วันนี้เป็นถ้วยเต้าหู้นมสดขนาด หก ออนซ์นะครับ สามารถหาซื้อได้ตามร้านบรรจุภัณฑ์ทั่วไปได้เลย หนึ่งแพ็คจะมี ยี่สิบห้า ถ้วยเราใช้ทั้งหมด สี่ แพ็คนะครับวันนี้ ตักลูกชิดลงไปได้เลยครับ หนึ่ง ช้อนโต๊ะถึง หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่งไม่เกินนี้นะครับ และตามด้วยเฉาก๊วยที่เราลวกเรียบร้อยแล้ว ลงไปได้เลยครับ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะจนเกือบจะเต็มถ้วยแบบในคลิปเลยครับ ตามด้วยขนุนประมาณ สอง กิโลกรัมนำมาหั่นให้เป็นเต๋าพอดีนะครับ เราจะนำมาโรยหน้า หนึ่ง ถ้วยประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันครับเหตุผลที่พี่ศรีจะต้องล้างเฉาก๊วยและลวกก่อนนั้น เวลาเราเติมน้ำเชื่อมลงไป ตัวเฉาก๊วยมันจะมีความเป็นสีดำ ถ้าเราไม่ล้างและต้มก่อน มันจะทำให้น้ำเชื่อมเนี่ยมีความดำจนไม่น่ารับประทานครับ ถ้าล้างก่อนและลวกแล้ว มันจะลดสีดำที่ออกจากเฉาก๊วยได้หน่อยครับผม หลังจากใส่วัตถุดิบทุกอย่างลงไปแล้วนะครับ น้ำเชื่อมที่ต้มกับใบเตยหอมๆเลยครับ เทลงไปได้เลยครับผม ถ้าถามว่าเทแค่ไหนดี เทแค่พอดีเส้นขอบข้างใต้ได้เลยครับ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาใส่ถุงหูหิ้วขนาดเจ็ดคูณสิบห้า หนึ่งถุงจะได้ทั้งหมด สิบ ถ้วยนะครับ สูตรนี้เราจะได้ทั้งหมด สิบ ถุงคือ หนึ่งร้อย ถ้วยครับผม เดี๋ยวสูตรน้ำเชื่อมต้มใบเตยพี่ศรีจะมาขึ้นไว้ให้ที่หลังนะครับ เป็นไงครับผมหน้าตาน่ารับประทานไหมฮะ ใครชอบคลิปนี้ฝากไลค์ฝากแชร์ ฝากกดติดตามช่องพี่สีเรือนไว้ด้วยนะครับ คอมเมนต์กันหน่อยนะครับ สติ๊กเกอร์คนละหนึ่งดวงก็ยังดี วันนี้ฝากไว้เท่านี้ enjoy ครับ